หัวหน้าคะ
มะมีอะไรเหรอ
คุณมีหน้าที่อะไรในบริษัทนี้กันแน่เนี่ย
เออ พูดอะไรของเธอน่ะ ฉันไม่เข้าใจ
คือว่าเราต้องกรอกข้อมูลทุกอย่างด้วยมือทั้งหมดเพราะคุณใส่ข้อมูลมามั่วหมดเลย แถมยังคิดเลขผิดอีก ฉัน ไม่ถนัดเรื่องแบบนั้นน่ะ
ฉันก็แค่ ไม่ถูกกับคอมพิวเตอร์ ก็เท่านั้นเองอะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่สรรพากรขอรายงานการโอนเงินของเดือนที่แล้วล่ะคะ ทำไมคุณถึงเอาสูติบัตรของคุณไปให้เขาอ่ะ
เออ เรื่องนั้น ก็แบบฟอร์มทุกอย่างน่ะมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนี่นา ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
นี่พูดจริงเหรอคะ คุณอ่านหนังสือเป็นไหมเนี่ย มันก็เขียนอยู่ทนท่อไม่ใช่หรือไงคะบนหัวกระดาษเนี่ย รายงานการโอนเงิน
เออ
ไม่แค่เรื่องนั้นนะคะ พนักงานที่ออฟฟิศนี่เสียขวัญกันยกใหญ่เพราะคุณเอาแต่ทำหน้านิ้วคิ้วขมวด เคยส่องกระจกดูหน้าตัวเองบ้างไหมคะ ทุกเดือนมีคนรายงานมาเป็นร้อยเลยนะคะว่าเขากลัวคุณน่ะ แถมยังผ้าปิดตานั่นอีกคิดว่าคุณเป็นตัวการ์ตูนหรือไงกันคะ ขนาดหลานชายฉันอายุ5 ขวบยังไม่ทำแบบนี้เลย
แต่ เธอไม่ควรเลือกปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนพิการนะ
แต่ตาของคุณดีทั้งสองข้างไม่ใช่เหรอคะ
เออ
เอาเถอะ ช่วยแก้ไขเรื่องนี้หน่อยนะคะถ้าไม่รู้ว่าควรจะทำตัวยังไง ทำไมไม่ลองเรียนรู้จากผู้จัดการนาดูล่ะคะ พวกคุณเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอคะคุณทำงานได้ไม่ถึงครึ่งของเขาแท้ๆ ทำไมคุณถึงมีตำแหน่งสูงกว่าเขากันนะ
ฉันขอโทษ
ได้ยินมาว่าลูกชายของคุณสอบติดมหาลัยดังมากๆเลยนี่ ยินดีด้วยนะครับ
แหมขอบคุณนะยูบิน คุณนี่ก็รู้วิธีเอาใจผู้หญิงจริงๆเลยอะ
นั่นสินะ อยากให้ลูกชายฉันดูเป็นแบบอย่างจริงๆอะ เรื่องที่ยากนะที่จะเจอชายหนุ่มที่ทั้งหล่อขยันทำงานแล้วก็นิสัยดีแบบนี้นะ
<laughs> ชมกันเกินไปแล้วนะครับ ลูกชายของคุณน่ะ ดีกว่าผมตั้งเยอะเลยครับ
ยูบินจ้า อยากจะรู้จักลูกสาวของฉันหน่อยไหมจ๊ะ ฉันว่าชาตินี้นะคงหาลูกเขยที่ดีไปกว่าเธอไม่ได้แล้วล่ะนะ
พูดอะไรของเธอนะ ยูบินตอบตกลงที่จะเจอลูกสาวฉันก่อนนะฉันจองก่อนแล้วยะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานหรอกนะครับ
ยูบิน อาทิตย์นี้เธอควรจะไปเดินตลาดนัดบ้างนะ เธอทำงานหนักมากเลยอะอย่างน้อยฉันก็อยากจะเลี้ยงข้าวตอบแทนบ้างอะ
<laughs> ผมยินดีเสมอครับ อ๋อขอโทษทีนะครับ ผมมีโทรศัพท์สำคัญเข้ามาน่ะ อืม ว่าไง อ๋อ งั้นเหรอ ขอบคุณนะ แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า <laughs> โชคดีจังเลยนะ คงจะลำบากน่าดูแล้วสิ แล้วเธอคนนั้นล่ะ เป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ทุกอย่างน่ะ มีเวลาเหมาะสมของมันอยู่แล้ว งั้นเหรอ ยอดเลย แล้วฉันจะติดต่อกลับไปนะ หัวหน้าครับ
เออเออเออผู้บัญชาการเอ้ยผู้จัดการนามีอะไรเหรอ
ผมว่ามันกระทันหันไปหน่อย แต่วันนี้ผมคงต้องลาหยุดแล้วล่ะครับ
โอ้เอิมได้สิเอิมลาหยุดงั้นเหรอต้องเขียนใบลายังไงนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเขียนให้ คุณก็ดูไม่ค่อยสบายเหมือนกัน ทำไมไม่ลาหยุดบ้างล่ะครับ
โอ้เอองั้นเหรอ <coughs> ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยเขียนใบลาของฉันด้วยได้ไหม
ได้สิครับ หัวหน้า
คุณนี่มีแต่คนรักทั้งนั้นเลยนะผู้จัดการนะ <laughs> ฉันก็ไม่ได้งอมืองอเท้าเฉยๆนะฉันเองก็พยายามเต็มที่เหมือนกัน <laughs> แต่ยังไงฉันก็ดีไม่พอ <laughs>
จีซู พอได้แล้ว ไม่มีใครเห็นแล้วล่ะ
ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วสักวันฉันต้องเผาตึกนั่นทิ้งแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยยายลิงแสมนั่นน่ะว่ายังไงบ้างล่ะ
เธอได้ของมาแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เรามีงานต้องทำอีกเยอะเลยล่ะ
อะไรเนี่ย ไม่มีของกินในห้องพักเบรกของบริษัทเลยเหรอเนี่ย เผลอๆตู้เย็นของป้ามาเรียก็ยังมีของเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะ มี Mountain Dew ไหมอะที่รัก อย่างน้อยโค้กก็ยังดีนะ Mountain Dew Coca-Cola
ขอโทษนะคะ แต่นี่เป็นห้องพักสำหรับพนักงานบริษัทเท่านั้น รบกวนช่วยออกไปก่อนได้ไหมคะ
เป็นห้องพักเบรกที่น่าเศร้าชะมัด อย่างน้อยเศษเหล็กนี่ก็น่าจะมีอะไรมากกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็ต้อนรับแขกแบบเนี้ยมันเสียมารยาทนะ รู้ไหม
นั่นน่ะสิ ดูเหมือนเราจะไม่ใช่บริษัทเดียวที่ขี้เหนียวนะ ที่นี่ก็มีแต่น้ำเปล่าให้แขกเหมือนกันนะ ฮะ เราควรจะเอาทีวีนี่ไปด้วยดีไหมนะ ไม่น่ามีใครมาห้ามเรานะ จริงมะ
ก็ดีนะ ฉันว่าทีวีก็คงอยากอยู่กับเธอมากกว่า เชื่อไหม
ขอโทษนะคะ ฮัลโหล
อ๋อ คุณคือจอห์นเมสันใช่ไหมะ จากมอเตอร์ซิตี้อะ
ฮะ เราเคยเจอกันมาก่อนด้วยเหรอ เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ
แน่นอนรู้จักสิ คุณคือฮีโร่ที่เล่นงานไอ้แจ็คขี้เก๊กนั่นนี่นา ที่คิดว่าตัวเองเป็นเจมส์บอลส์นั่นน่ะ หลังจากได้ยินเรื่องนั้นฉันก็เป็นแฟนตัวยงของคุณเลยล่ะ เรียกว่าเป็น MVP แห่งปีแล้วก็ยังได้
อ่า นี่ฉันสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัททหารรับจ้างเมสันโดยไม่รู้ตัวเลยสินะ
หา บริษัทของเราชื่อทอมมี่กับพวกขี้แพ้ไม่ใช่เหรอ
ว่าไงนะ เจอรี่กับเหล่าจอมโหดต่างหากล่ะ
ฉันมั่นใจว่าเป็นแก๊งสนธยาของมิกกี้นะ
แล้วพวกนายตามฉันมาทำไมเนี่ย ฉันไม่มีตังค์จ้างพวกนายหรอกนะ เลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว
พวกคุณน่ะ ออกไปให้หมดนั่นแหละ
นี่พาใครมาเยอะแยะเนี่ย
<laughs> ผมชอบคนเยอะๆแบบนี้นะครับ มันดูคึกคักดี แล้วถ้ามีแขกมาแบบนี้บ่อยๆ เราก็อาจจะเริ่มซื้อของที่ดีกว่านี้ติดตู้เย็นก็ได้นะครับ
มั่นใจได้เลย ว่าบริษัทจะไม่ทำพฤติกรรมฟุ่มเฟือยแบบนั้นแน่ ชิยุน
โอ้สวัสดีครับ รองประธาน
เธอมาก็ดีแล้ว ซูยอน คนพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นพนักงานใหม่
นี่คือผลงานของพนักงานดีเด่นประจำเดือนค่ะ
ฉันเหรอ
ลูกค้าประทับใจกับผลงานของเราในภารกิจล่าสุดมากๆ ก็เลยแนะนำเรากับหน่วยอื่นของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาค่ะ พวกเขาจะมอบหมายภารกิจให้เราอีกชิ้น ถ้าเรายอมร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวง พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้เราเป็นบริษัท partner ของรัฐบาลแล้ว หลังจากต้องทนลำบากในบริษัทเฮงซวยนี่มาตั้งหลายสิบปี ในที่สุด ความเหนื่อยยากของฉันก็ผลิดอกออกผลสักที
พูดแบบนั้น เดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจเราผิดหรอก เธอบ่นกับฉันตลอดไม่ใช่หรือไง ว่าการทำงานกับสายลับน่ะมีแต่เรื่องน่าปวดหัว นี่ก่อนรับงานมาเธอได้อ่านรายละเอียดภารกิจบ้างไหมเนี่ย
ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ เอาเป็นว่าเขายื่นข้อเสนอที่ฉันไม่อาจปฏิเสธได้ มาให้นะคะ แล้วท่านประธานเองก็ดีใจกับข่าวนี้ด้วยเหมือนกัน
Yo yo boom boom yo yo boom boom yo wow เฮ้ยเฮ้ย happy go yo yo เออแรปโยโอ้แรปโยโอ้บริษัทของเรานับวันยิ่งเจริญก้าวหน้าจริงๆเลยทั้งหมดนี่ก็เพราะพวกเธอขยันแล้วก็ตั้งใจทุ่มเทกับงานช่างเป็นโอกาสที่น่าอันน่ายินดีจริงๆว้าว yo yo boom boom อ้าวว้าวก็จะทำงานแบบนี้ต่อไปล่ะว้าวบูมบูมพาว
ขยะพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าเอาเงินของบริษัทไปซื้อมานะ
อย่าพูดบ้าๆแบบนี้ใครจะไปทำแบบนั้นกันล่ะไร้สาระที่สุดเลยว้าวโย่ เอาล่ะจะมีการประชุมภารกิจสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะโย่โย่ว้าวอ้าวอ้าว
เอ้ย
เอาละ yo yo checking out ตัวผมน่ะชื่อแม็กเชียเจเพโยพวกคนจะหวยไม่มีดีแค่ของผมน่ะเลี่ยมทองโยฝีมือเป็นที่หนึ่งไม่ใช่ที่สองอาวุธ ยัวแฮปเชฟใครก็อยากเป็นเศรษฐีเสียงหน่อยครับเขาเสียได้อ้าวอ้าวโย
รู้งี้ ตอนนั้นฉันพังมันทิ้งซะก็ดี
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ รองประธาน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ Machine GAP คุณคงรู้นะว่าควรหักค่าซ่อมจากใคร
เข้าใจแล้ว ฉันว่าเธอปรับตัวกับวัฒนธรรมการทำงานของบริษัทได้ดีนะ มีนา เอาล่ะ คุณคูเปอร์ ได้เวลาชี้แจงรายละเอียดภารกิจแล้วค่ะ
โอเค ตาฉันแล้วสินะ สวัสดี บริษัทคอฟฟิน ฉันชื่อซิลเวีย เลนาคูเปอร์ เรียกฉันว่าซิลเวียเฉยๆก็พอนะ
คุณชื่อกลางเหมือนเลน่าเลย ฉันสัมผัสได้เลยล่ะ ว่าชะตาของเด็กสาวผู้ไร้เดียงสาทั้งสองคน จะต้องผูกพันกันวุ่นวายในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่
พัวพันในอะไรนะ
โอ้ เธอไม่รู้เรื่องนี้หรอกเหรอ search ว่าโหราศาสตร์ควอนตัมเฟิร์สติงในเน็ตทูฟี่ เดี๋ยวก็จะรู้เอง คนเราเนี่ยนะ ควรยอมรับความจริงได้แล้วนะ ว่าโหราศาสตร์นะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ยิ่งสำหรับคนจิตอ่อนอย่างเธอด้วยแล้ว
นี่มันลัทธิงมงายชัดๆ
กล้าพูดจานอกรีตแบบนั้นออกมาได้ยังไงกันนะ เธอเองก็เป็นสาวกลัทธิเหมือนกันนั่นแหละ
ต้นสังกัดอย่างเป็นทางการของฉันน่ะ มันคือหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงกลาโหมน่ะ ชื่อหน่วยมันก็จะยาวๆหน่อยนะ เอาเป็นว่า เรียกพวกเราว่าเดลต้าเซเว่นก็แล้วกันนะ เดลต้าเซเว่นเหรอ
ย่อมาจากหน่วยที่ 7 สังกัดเดลต้าภายใต้กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษเชิงยุทธวิธี คิดซะว่าพวกเราเป็นหน่วยเดลต้าฝ่ายเคาน์เตอร์ก็ได้
เธอนี่ดูไม่เหมือนพวกสายลับในหนังเลยแฮะ ช่วยอย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพวกงี่เง่านั่นได้ไหม ถึงเราจะอยู่ทีมเดียวกัน แต่ว่าฉันเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เชี่ยวชาญเรื่องข่าวกรองมากกว่าการสู้รบนะ ได้สิ เข้าใจแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือ เราวิเคราะห์เรริชิปจากผู้ก่อการร้ายรีเพเชอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจอข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะ ดูเหมือนว่าพวกรีเพเชอร์จะเจออะไรบางอย่างที่อังเคิลแซมหมายตามมานานหลายปีแล้วล่ะนะ แต่เมื่อเราต้องการรวบรวมข่าวกรองจากผู้ก่อการร้ายที่เชื่อถือไม่ค่อยจะได้ เราก็เลยออกปฏิบัติการภารกิจนอกเขตอำนาจโดยไม่มีหลักฐานชัดเจนไม่ได้นะ เข้าใจไหม เพราะแบบนั้น พวกนายพลก็เลยไปเคลียร์กับองค์กรบริหารโลก แล้วก็เลือกพวกคุณมาทำงานยังไงล่ะ แต่ว่านั่นน่ะเป็นคำชมนะ เราคาดหวังกับตัวแทนของเราไว้สูงมากเลยล่ะ
ถ้าจะบอกว่าเราเป็นหมาล่าเนื้อที่ดีสินะ ก็เป็นคำชมที่ดี
แซะเก่งจังเลยนะครับอาจารย์ อย่างนั้นก็ผมคนนึงล่ะที่ไปคิดมากกับเรื่องพวกนี้ วุ้ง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 ปักปักปัก
ถ้าเกิดเงินดีฉันก็ไม่ขัดข้องอะไรหรอกนะ จะให้เราทำอะไรล่ะ เอาล่ะฉันถูกใจจิตวิญญาณแห่งทุนนิยมแบบนี้จริงๆเลย แต่รายละเอียดทุกอย่างยังเป็นความลับอยู่ ถ้าเรายืนยันได้ว่าของที่เราต้องการอยู่ที่นั่นจริงๆ เดี๋ยวค่อยจะมาอธิบายให้ภายหลังก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราออกเดินทางกันก่อนเถอะนะ
รายละเอียดภารกิจก็มีเท่านี้แหละ ยานจะถึงพื้นที่ปฏิบัติการในอีก 30 นาที ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมล่ะ เรื่องมันชักจะยุ่งยากขึ้นเรื่อยๆซะแล้วสิ คิดว่ายังไงคะ หัวหน้า
อะไรอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะ โลกก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วนี่ก็อาจจะไม่ได้แย่สำหรับเราทีเดียวหรอกนะ เสี่ยวหลิน เราก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมหัวจมท้ายกันจนสุดทาง
หัวหน้าพูดถูก เอาจริง คราวที่แล้วเจ้าพวกนั้นก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ เราอาจจะกังวลไปเองก็ได้
พูดจาอวดดีจังเลยนะ แต่ถ้าโดนยายไนท์นั่นซัดหมัดเดียวลอยละลิ้วเป็นดาวตกเลยไม่ใช่หรือไง ไปละ
นี่ อยากโดนนักใช่ไหม หีมานี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้มานี่ยังไงเล่า
หัวหน้าคะ
ไม่เป็นไร ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เอาแต่งอมืองอเท้านี่นะ พวกเราแข็งแกร่ง พวกเราจะต้องชนะ ไว้ใจซะสิ โซบิน
ฉันว่าเราพร้อมออกเดินทางแล้วล่ะ
อืม ตอนนั้นฉันเองก็ยังไม่แน่ใจเลย แต่สุดท้ายแล้วชัยชนะของพวกเธอในภารกิจคราวก่อนนะไม่ใช่แค่โชคช่วยแน่ๆ
โชคช่วย หมายความว่ายังไงนะ
เคาน์เตอร์ที่แข็งแกร่งเหนือวัตถุคอร์รัปน่ะหายากมากนะ จัดการพวกหลงฝูงไม่กี่ตัวน่ะใครๆก็ทำได้ แต่การกำจัดวัตถุคอร์รัปหมดทั้งฝูงแบบนั้นน่ะ คนส่วนใหญ่แค่เห็นแบบนั้นก็หนีแล้ว เคาน์เตอร์ที่มีฝีมือขนาดนั้นไม่น่าจะมาอยู่บริษัทเล็กๆแบบนี้ได้เลย ฉันก็เลยสงสัยนะว่าทำไมกันนะ
เออ อะ <laughs> จู่ๆมาชมกันแบบนี้ ฉันก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแฮะ
ฉันไม่ได้พูดถึงเธอนะสาวน้อย ฉันหมายถึงผู้บัญชาการตัวเล็กกับเด็กผู้ชายคนนั้นต่างหากเล่า
น้อย คุณเมสัน
เลิกคุยเล่นกันได้แล้ว รีบเดินเร็วเข้า แล้วที่หมายต่อไปล่ะ
ดูจากพิกัดแล้ว เราควรจะเดินไปทางแถวๆรอบนอกใจกลางเมืองดีกว่า
โอเค ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ พวกเธอก็ให้ยานเฝ้าจับตาดูจากข้างบนก็แล้วกันนะ รับทราบค่ะ ผู้บัญชาการ